สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาปลูกต้นแดงทับทิมสยามนะคะ หลังจากที่เราเอามาแล้วเราไม่ได้ดูแลเลยค่ะ จนหญ้าเขาขึ้นรกเต็มกระถางไปหมดเลยนะคะ วิธีการบำรุงดูแลก็คือเราก็จะเอามาถอนถกหญ้าข้างหน้าออกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าหญ้าที่เขาขึ้นในกระถางเนี่ยเขาแย่งอาหารกับต้นแดงทับทิมสยามของเรานะคะ เราปล่อยทิ้งไว้นานมากๆค่ะ น่าจะเป็นปีได้แล้วนะคะ ไม่เคยใส่ปุ๋ย ไม่เคยพรวนดินให้เขาเลยค่ะ เขาก็เลยเป็นแบบนี้ดีแล้วนะคะ ที่เขายังยังอยู่นะคะ ยังไม่ไปค่ะ ทนมากๆนะคะ ซึ่งเราตั้งไว้กลางแดด เวลาเราเอามาปรับปรุงดูแล เราก็จะตัดกิ่งที่เขาแห้งเหี่ยวทิ้งไปนะคะ ส่วนกิ่งไหนที่เขาสูงและยาวเกินไป เราก็จะตัดให้สั้นลงค่ะ และ กิ่งที่เขาสูงที่เราตัดให้สั้นลงเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราจะทำการขยายไปพร้อมในเวลาเดียวกันเลยวิธีการปลูกต้นแดงทับทิมสยาม
วิธี
ก็ใช้วิธีการชำนะคะ ซึ่งปลูกง่ายพอๆกับจิ้มคุณนายตื่นสายหรืออโกนิมาทั่วไปเลยนะคะจากเราถกหญ้าออกทั้งหมดแล้วเราก็จะพรวนดินให้เขาสักหน่อยนะคะ
หลังจาก
เราก็จะเอารากของหญ้า ที่เต็มแน่นในกระถางนี่นะคะ ออกมาบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ดินใหม่ลงไป ซึ่งดินใหม่ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นดินที่เราทำการหมักกับปุ๋ยคอกเอาไว้นะคะ เราก็จะเอามาใส่ด้านบนแบบนี้ ซึ่งในกระถางเราไม่ได้เทออกมาค่ะ เราก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลย อันนี้คือเป็นต้นแม่นะคะ ส่วน กิ่งอื่นๆที่เราตัดออกมา เราสามารถใช้ดินเก่าทั่วไปนะคะ เอามาใส่ ปลูกได้เลยนะคะ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรก็ได้ค่ะ ให้รากเขาติดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตามไล่ใส่ปุ๋ยทีหลังนะคะ วิธีปลูกก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่จิ้มลงไปในดินค่ะ และก็เอาไปตั้งวางไว้ในที่ร่มลำไรก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดจัดค่ะ เพราะว่าเขายังไม่มีรากติดนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเราปลูกเราก็จะชอบตัดยอดนะคะ แล้วก็เอาไปจิ้มปลูกนะคะ จริงๆแล้วคือก้านที่เขาไม่มีใบเลยก็สามารถชำได้นะคะ ปักชำลงไปเขาก็เกิดแตกตาได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือปลูกยอดก่อนค่ะ ส่วนที่ยาวๆอะค่ะ ยาวขึ้นมาแล้วก็ปลูกขึ้นมาเป็นยอดใช่ไหมคะ ส่วนยอดเนี่ยเราปลูกลงไปแล้วเราก็จะเหลือก้านที่ไม่มีใบเลย ก้านที่ไม่มีใบนั่นแหละค่ะ คือเอามาตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็จิ้มปลูกได้เหมือนกันนะคะ พอดีวันนี้ฝนตกนะคะ เราก็เลยเลือกกระถางที่เขาไม่มีต้นไม้แล้วหรือต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ เราก็เอามาเทแล้วก็เอามาปลูกใหม่ เอาต้นอื่นมาปลูกแทนนะคะ ทุกกระถางที่เป็นกระถางดินเก่านะคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นทุกกระถางเลยค่ะ ขนาดหญ้ายังขึ้นได้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะขาดปุ๋ยนะคะ เราก็เอาไปผสมกับดินหมักของเราเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าดินหมดนะคะ เราก็จะเอาใส่ลงไปในกระถางแบบนี้ แล้วเราก็ตัดเอาแต่ยอดก่อนนะคะ ปลูกลงไปในกระถางค่ะ และนี่ก็คือที่ปลูกได้ในวันนี้นะคะ เราลงปลูกตั้งแต่ช่วงสายๆ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็ปลูกได้ค่ะ เพราะวันนี้ฝนตกค่ะ อากาศครึ้มและชื้นนะคะ ต้นไม้ไม่มีเหี่ยวไม่มีสลดเลยค่ะ ถ้าไม้มงคลของใครมีหญ้าขึ้นรกแบบนี้ก็ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ